One hour later.
ในดินแดนอันห่างไกลที่เต็มไปด้วยเวทมนต์และสิ่งมีชีวิตมหัศจรรย์ เด็กหนุ่มชื่อไคโตะได้พบกับไม้เท้าโบราณที่ซ่อนอยู่ในห้องใต้ดินของปราสาทร้าง เมื่อไคโตะสัมผัสไม้เท้าแสงสว่าง ก็แผ่กระจายไปทั่วห้อง และในพริบตาเขาก็พบว่าตัวเองอยู่ในโลกที่แปลกประหลาดและน่าอัศจรรย์ ต้นไม้สูงตะหานทะลุฟ้าสัตว์ประหลาดแปลกแดง เดินเต้ไปมา และเวทมนต์ก็แผ่ซ่านไปอากาศไคโตะตื่นเต้นและหวาดกลัวในเวลาหวาดกลัวในเวลาเดียวกัน ด้วยไม้เท้าในมือ เขาเริ่มสำรวจโลกใหม่นี้ เขาได้พบกับเอฟผู้ฉลาดผู้วิเศษผู้ทรงพลังและสัตว์ประหลาดที่ทั้งน่ากลัวและน่าทึ่ง ไม้เท้ากลายเป็นมากกว่าแค่สิ่งของสำหรับไคโตะ มันเป็นเพื่อนคู่ใจที่ใจที่นำทางเขาผ่านการผจญภัยที่ไม่รู้จบและอันตรายที่ซ่อนอยู่ ในโลกต่างถิ่นนี้ โคโตะได้เรียนรู้พลังของมิตรภาพ ความกล้าหาญ และความมหัศจรรย์ของการสำรวจสิ่งที่ไม่รู้จัก